สวัสดีเพื่อนๆ แล้วก็ลูกสาวที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้เนี่ยเรนพาเพื่อนๆมาเที่ยวบาร์ลับในกรุงเทพค่ะ ชื่อว่า Walden Cafe and Bar นะคะ เป็นแบบเป็นคาเฟ่แล้วก็เป็นบาร์สไตล์แบบญี่ปุ่นสุดๆเลยค่ะ ก็ต้องบอกว่าทางขึ้นนะคะอาจจะงงๆหน่อยนะคะ เพื่อนๆหาป้ายร้าน Lantern นะคะ เสร็จแล้วเนี่ยมันจะมีบันไดวนอยู่ด้านข้างๆร้านนะคะ ก็ให้ขึ้นบันไดวนนั้นมาชั้นสองนะคะ ก็จะเจอกับร้าน Walden ค่ะ ตอนนี้เข้ามาข้างในร้านแล้วนะคะ ในร้านเนี่ยคือเงียบมาก แล้วก็แบบบรรยากาศดี เพลงดี กลิ่นดี กลิ่นหอมมาก ความพิเศษอย่างหนึ่งของร้านนี้นะคะ ก็คือเพื่อนๆเนี่ยสามารถยืมบอร์ดเกมของที่ร้านค่ะ แล้วก็มานั่งเล่นระหว่างที่สั่งอาหารกินหรือว่าดื่มได้ด้วยค่ะ
นี่ basic สุด
เกมอะไร โอ้โห เจงก้า
ไงทาวเวอร์เจงก้า
อ่ะจัดมา กูว่าเสียงดังสุดในร้านละเกมเนี้ย
จริงๆหมายถึงมีเกมอื่นด้วยนะ
ก็ยากอยู่นะ
そうですね。
อืม
ไม่แต่มันก็ต้องเล่นให้หมดเปิดให้ให้ขอบหมดก่อนใช่ไหม
เอออาจจะแบบนั้นก็ได้ ยังออกมาเล่นจากขอบได้เท่านั้นเว้ย
อย่างนี้เหรอ
อืม
ดันของตัวเองก็ได้เหรอ
ก็มันเขียนว่ามันเข้าตรงไหนก็ได้นี่
หรือจริงๆเออช่างมันเถอะ
นี่ไงเราหยิบอันหนึงจะดันขอให้เป็นแนว
อ๋อแต่เมื่อกี้กูหยิบตรงนี้แล้วกูก็มาดันตรงนี้
ก็มันจะอยู่ในแนวนี้เอออยู่ในแนวเดียวกัน
ก็ได้อ๋อก็ได้ก็ได้เออเออ
จบอย่างนี้คลัช นี่
อุ้ย
ชนะยัง
ชนะแล้ว
อุ๊ยฉลาดว่ะ
ไม่ได้ดูเลยไม่ได้ดูเลยนี่ก็ดูแต่แบบ
ว้าย
เฮ้ยเห็นหน้าตาอย่างนี้
เฮ้ย ธรรมดาวะ กูไม่เข้าใจ
หรอ
กูเอาไปเก็บได้ไหม
มันจะ
อ่าอย่างเงี้ยมันมันจะวางคนคนสุดท้ายที่วางข้างบนได้น่าจะจะเป็นคนชนะ
อ่ะวาง
ไม่แล้วหลักการวางมีไหม
อ๋อ
ถ้าของจูดี้อยู่ข้างล่างเยอะกูมีโอกาสอยู่ข้างบนเยอะกว่า
ไม่เราไม่เข้าใจว่าทำไมถึงวางมาแบบนี้ได้
แล้วก็
มันไม่ใช่ของตัวเองด้วยซ้ำอะ
ถ้ามันคิดว่าน่าจะวางของใครก็ได้
เอาไปเก็บไป
กูยอมแพ้เป็นที่เรียบร้อยนี่เมื่อกี้แข่งกันเองอันเนี้ยแข่งกับบอร์ดเกม บอร์ดเกมชนะ มา
เกมใหม่
แต่แต่
เกมที่แล้วยังไม่ได้เล่นเลยเลิกเลิกก่อน
แต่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  พอพอเข้าใจแล้ว คือมัน
พอเข้าใจแล้วเก็บเลย
คือมันมีหลายแบบไว้ให้เราเลือกชนะได้ได้ทั้งหมดแปดแบบนี้และแปดแบบเนี้ยการเรียงจะต้องเรียงแบบแนวเดียวกัน
อืม อืม
แนวทะแยงรอเจเลนี่แจกโชค
อ่ะเดี๋ยวนี่แจกโชคมาแล้ว
คิดไม่ออกอ่ะเนี่ย
อยู่นี่ไม่ต้องคิดเยอะ แจกแจกจนตอนนี้ไม่ต้องแจกแล้วแจกกูเนี่ย
อย่างไร โอ้ยยูนี่แม่งแตกแน่นอนไอ้เหี้ย
ถูกแล้วถูกแล้ว
ไอ้เหี้ย
ถูกแล้ว
จูนี่มึงแตกแน่เลยเมื่อกี้ กูรอเลดี้แตกอยู่
ไม่ไม่ยอมแจก
โอ้โหเหี้ยแข่งเป็นกระดองเต่าเลย อ๋อ
ทำไมเกมนี้มันอ่อนเร็วจังเลย
ไวจัง
แค่แบบ basic เริ่มต้นคือวิธีเล่นคือให้เราอะไปถึงฝั่งตรงข้าม
ให้ได้
อยู่ที่ว่าเราเล่นฝั่งไหน
อ่า
นั่นคือ goal ของเกมนี้
อืมกูอยู่นี่
ทุกคนจะต้องแบบ อยู่ตำแหน่งตรงกึ่งกลางของฝั่งตัวเอง
อ่า
แต่ละแต่ละ turn ของแต่ละคนอะให้ เลือกอย่างใดระหว่างขยับตัวนี้
อืม
หรือหยิบอันนี้ขึ้นมาหนึ่ง
ตามเพื่อน
ไว้ตรงไหนก็ได้เลยเหรอในบอร์ดอ่ะ
กำลังอ่านอยู่
อุ้ยขี้โกงจังวะ
เนอะ
แล้วถ้าเปิดมาตาแรกกูอย่างนี้เลย จบเลยอย่างเงี้ยเหรอ
ไอ้แทนมันก็ต้องเดินอ้อม
ก็ไม่ก็ก็เดินก็ต้องเดินอ้อมไง
อ๋อ
เออ
การเดินอ้อมคือไปได้ทีละบอร์ด
เออเออ
อืม
เดินข้ามได้
นั่งเดิน
เออ
ไม่หมาย
ข้าม
อย่างเงี้ยเหรอ
ถึงข้ามถ้าเกิดแบบติดกับเพื่อนอะอยู่ตรงเนี้ยสามารถข้ามเพื่อนได้แต่กำแพงข้ามไม่ได้ข้ามกำแพงไม่ได้วิธีการเล่นคือให้เราขยับตัวนี้หรือเลือกเอากำแพงมาตั้ง
อ่ะแต่ข้ามกำแพงไม่ได้ เฉียบตัว
ได้อย่างใดอย่างหนึ่งแต่ถ้าเกิดกำแพงหมดแล้วเดินได้อย่างเดียว
อ่า ตรงละอ๋อ เฮ้ย
โคตรเลย อาตากูไอ้ พวก กูกันตรงนี้ก่อน นี่ นี่
ตากูกูไปด้วย
สุดนะมึงเนี่ยก็จะต้อง
ได้แทนแทนเดี๋ยวมึงเดิน
เดี๋ยวนะตากูใช่ไหม
เดี๋ยวมึงโดน
ไม่ได้ปิดไม่ได้หมายถึงแบบ
ปิดไม่ได้ปิดไม่ได้อย่าปิด
ห้ามปิดจนแบบเดินไม่ได้เออ
ก็นี่ไงเดินได้อยู่
โอเคโอเค
อ้อมไหม
แม่งเหมือนแบบเกมทำลายล้างตอนเนี้ย
กำแพงจะหมดแล้วนะ
กำแพง
มึงชะตากรรมเดียวกับกู
ไม่เดี๋ยวกูอะยังไงก็ข้ามไปไม่ได้อยู่แล้ว
ก็จูดี้ก็ต้องเดินมามุมนี้ไง
แล้วมันสุดแล้วไง
นี่ไงวันนี้เดินมาได้เออต้องเดินมาช่องนี้
ยังไงคือจูดี้ต้องเดินมาตรงช่องนี้ก่อนถึงจะข้ามมาได้ อ๋ออีเลดี้มึงเจ้าใช่ไหม
น่าสน
กูตากู
โอ้
เราสันติแล้วเราเหนื่อย
จูดี้เลยจูดี้
กูอยู่อย่างเงียบคนเดียวแล้วกัน
กันตัวเองทำไม ตากูอะ
เฮ้ยผิดผิดผิดนี่ เฮ้ย
นิดนึงก็เอา
เฉยเลย ที่สองก็ยังดีอะ
ว่ะ
ชนะชนะ